สวัสดีครับทุกท่านนะครับ จุดบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นช่วงเชื่อมต่อระหว่างสัญญาที่ 3-3 กับ 3-1 นะครับ โดยสัญญาที่ 3-1 ก็จะ เริ่มต้นหลังจากเสาตอม่อเสาสุดท้ายตรงนี้ไปนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้นะครับความคืบหน้าล่าสุดก็เริ่มเปิดพื้นที่แล้วนะครับ มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่เคลียร์ต้นไม้ ตรงบริเวณแนวเขตออกบ้างแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ คาดการณ์ว่าสิ้นเดือนมิถุนายนก็น่าจะเคลียร์พื้นที่ไปจนถึงบริเวณที่ปลูกต้นแก้วมังกรแน่นอนนะครับ ที่เป็นถนนที่ผมชอบขี่ผ่านบ่อยๆนะครับทุกท่าน เนี่ยครับสัญญาที่ 3-3 ก็จะมาสิ้นสุดตรงบริเวณ ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ ที่จะมีป้ายสีส้มๆนะครับ ติดอยู่ตรงนั้นแหละครับ จุดนั้นก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของ 3-3 นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ 3-1 หลังจากนี้ไปนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะทำการเลี้ยวไปตามเส้นทางตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเห็นการเข้ามาเปิดพื้นที่นะครับของทางผู้รับเหมาแล้วนะครับ โดยเส้นสีเขียวนะครับก็จะเป็นแนวเขตของรถไฟทางไกลนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองก็จะเป็นแนวเส้นทางของ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ส่วนเส้นสีม่วงก็คืออาณาเขตที่เขาเปิดพื้นที่ไว้นะครับ ที่ผมขี่สำรวจให้ทุกท่านดูนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ยังเปิดพื้นที่ไปไม่ทะลุตรงบริเวณสวนแก้วมังกรนะครับ แต่ว่าก็อีกไม่นานนะครับ มีการเปิดพื้นที่แน่นอนนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปจนถึงสถานีปางอโศกเลยครับทุกท่าน เส้นสีม่วงก็นั่นแหละครับ คือแนวเขตของที่ผู้รับเหมาเปิดพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เริ่มขี่สำรวจได้เลยนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะพื้นที่สูงต่ำนะครับ ของ ตรงช่วง มอหลักหินตรงบริเวณจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จริงๆชันมากเลยนะครับทุกท่าน แต่ว่าดูในมุมมองของ กล้องประมาณนี้มันจะดูไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามาดูหน้างานตรงบริเวณจุดนี้นี่ มีความชันค่อนข้างเยอะครับผม ก็ผมจะหยุดรถตรงบริเวณจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปตรงบริเวณข้างล่างก่อน แล้วค่อยถ่ายกล้องอีกทีนะครับ อันตรายมากนะครับ ถือ กล้องมือเดียวแล้วก็ขับรถมือเดียวลงในพื้นที่แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมลงมาได้แล้วนะครับ ข้างล่างก็เริ่มถ่ายต่อแล้วนะครับทุกท่าน สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ออกด้วยความกว้างประมาณเกือบๆ100 เมตรเลยนะครับทุกท่าน เพื่อที่จะใช้ในการก่อสร้างเป็นแนวเส้นทางระดับดินนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร่องที่ผมขี่ลงเมื่อกี้นะครับ เป็นช่องทางไหลของน้ำหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นช่องทางไหลของน้ำนะครับ ทางผู้รับเหมาก็จะ ถมดินนะครับ ให้ได้ระดับนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณช่วงปลายๆสวนนะครับของสวนแก้วมังกรพอดีนะครับทุกท่าน ก็จะเปิดพื้นที่ทะลุต้นแก้วมังกรตรงบริเวณแถวนี้ไปเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดมาถึงแค่ตรงบริเวณข้างๆตรงนี้ก่อนนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับก็เปิดพื้นที่มาจนถึงบริเวณท้ายสวนแก้วมังกรพอดีนะครับ ก็คือถ้าตรงไปหลังจากนี้ก็จะไปถึงตรงบริเวณบ้านที่ผมเคยถ่ายทุกท่านดูนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์ไปถึงจุดนั้นนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ถ้านับระยะทางห่างออกไปจนถึงแนวเส้นทางที่ผมขี่ผ่านไปตรงบริเวณสวนแก้วมังกรพอดีก็จะมีระยะห่างประมาณ 400-500 เมตรพอดีนะครับ หลังจากนี้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขี่ดูข้างๆนี้สักเล็กน้อยนะครับทุกท่านก่อนที่จะลัดเลาะออกไปตามป่ามันแล้วก็ออกไปตามถนนปกตินะครับ หลังจากนี้ คลิปนี้ก็จะดูสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่จะเดินทางยากมากเลยนะครับ จับมือเดียวแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ต้องถือกล้องนะครับทุกท่านเป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากนะครับ เคยซื้อตัวอุปกรณ์ล็อกหน้าอกแล้วนะครับ มาติดกล้องไว้นะครับ ปรากฏว่ามันสั่นนะครับ เนี่ยครับบริเวณที่ผมส่องให้ทุกท่านดูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะตรงไปหน้าสวนแก้วมังกรนะครับ เนี่ยครับตรงที่ผมกำลังส่องให้ทุกท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะไปเชื่อมกับสัญญาที่3-3นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะออกจากพื้นที่มาแล้วนะครับ ไปตามเส้นทางที่เกษตรกรนะครับ ใช้เดินทางเข้ามาในสวนนะครับทุกท่าน ตรงจุดนี้ก็จะลัดเลาะไปตามข้างๆแนวเขตนะครับแต่ว่าแนวเขตก็คือจะอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับหลังจากนี้นะครับ โดยผมก็จะขี่ไปตามป่ามันตรงบริเวณแถวนี้นะครับทุกท่าน ถ้ามองตรงนี้ทะลุไปจนถึงถนนนะครับก็จะเป็นจุดที่ผมเคยขี่รถวนรอบมาตามข้างถนนที่ทุกท่านเคยเห็นนะครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับออกไปบรรจบกับถนนที่ เคยขี่รถมาตลอดนะครับทุกท่านก็จะออกไปตามเส้นทางตรงนี้แหละครับทุกท่าน เดี๋ยวสักหน่อยก็จะถึงถนนตรงบริเวณข้างหน้านะครับอันนี้แนวเขตรถไฟความเร็วสูงอยู่ทาง ซ้ายมือนะครับส่วนเราตอนนี้ก็จะขี่รถ ออกไปที่ถนนทางปกตินะครับทุกท่าน ทุกท่านเห็นสวนแก้วมังกรตรงบริเวณ ข้างซ้ายมือไหมครับตอนนี้ก็นั่นแหละครับแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ ตรงบริเวณฝั่งนั้นแหละครับทุกท่านแล้วก็ตอนนี้นะครับแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะห่างจากเราประมาณ300เมตรโดยประมาณนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนที่ผมจะพาทุกท่านถ่ายมาตลอดในช่วงแรกๆนะครับที่เขายังไม่ได้เปิดพื้นที่มานะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่แนวเส้นทางจะตัดผ่านมาตรงบริเวณถนนตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ยครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดพื้นที่มานะครับแนวเส้นทางก็จะมาตามแนวเขตตรงบริเวณแถวนี้นะครับ เห็น ตัวหลักเขตสีแดงๆเมื่อกี้ไหมครับก็จะผ่านบ้านตรงบริเวณตรงนี้ไปเลยครับ ก็จะถูกเปิดพื้นที่เป็นความกว้างขนาดเกือบๆ50 ถึง 70 เมตรเลยนะครับทุกท่านคอยดูนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการ เคลียร์พื้นที่ตรงแถวนี้บ้างแล้วนะครับต้นแก้วมังกรตรงบริเวณจุดนี้ก็เริ่มมีการตัดออกบ้างเป็นบางส่วนแล้วครับที่เห็นเป็นร่องทางตรงนี้อยู่นะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ส่วนอาณาเขตที่ผมขี่เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตามแนวเส้นสีแดงตรงนี้เลยนะครับทุกท่าน ก็จุดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับร่องรอยของการเข้ามา เปิดพื้นที่เป็นบางส่วนแล้วนะครับท่านตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการ ตัดต้นไม้นะครับบริเวณแนวเขตของการก่อสร้างนะครับ หลังจากนี้นะครับ แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะออกมาจุดนี้นะครับทุกท่านอันนี้ก็จะเป็นจุดปลายสุดที่ แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจะออกมาจากหมู่บ้านลงกุลีนะครับแล้วก็จะมาขนานกันกับแนวเส้นทาง รถไฟนะครับก็จะเป็นไปตามจุดหมายเลข2ตรงนี้ครับตรงขีดสีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาในแนวเขตที่แนวเส้นทางเริ่มขนานกับ แนวรถไฟทางไกลแล้วนะครับทุกท่าน โดยตอนนี้นะครับการเปิดพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มเปิดพื้นที่มาถึงตรงบริเวณจุดนี้แล้วนะครับทุกท่าน เริ่มมีการมาเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าแล้วนะครับทุกท่าน แล้วก็มีการเคลียร์หน้าดินตรงบริเวณจุดนี้ไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณข้างหน้าหลังจากนี้นะครับซึ่งก็จะอยู่ข้างหน้าของเรานี่เองเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขี่เข้าไปดูนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็เปิดพื้นที่ตรงบริเวณนี้ไว้แล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับจะถูกก่อสร้างเป็นแนวเส้นทางยกระดับนะครับเส้นทางยกระดับนะครับก็จะถูกสร้างไปจนถึงหมู่บ้านลงกุลีเลยนะครับถึงจะเปลี่ยนเป็นแนวเส้นทางระดับดินเข้าไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่3-3นะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้เข้ามาเปิดพื้นที่ไว้แล้วนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับขี่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการบดอัดดินตรงบริเวณจุดนี้ให้แน่นนะครับมีแค่ ร่องรอยของรถแบ็คโฮนะครับที่มาขุดเคลียร์พื้นที่ไว้เฉยๆนะครับทุกท่าน จุดบริเวณข้างหน้านะครับเป็นแนวของรถไฟทางไกลนะครับทุกท่านแล้วเส้นทางก็จะทำการเปลี่ยนฝั่งนะครับไปอยู่ตรงบริเวณที่เขากำลังดำเนินการงานเสาเข็มอยู่ตรงนั้นแหละครับทุกท่าน คาดการณ์ว่าอีกไม่นานนะครับ อย่างช้าสุดก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับ จุดนี้ก็จะเข้าพื้นที่มาทำงานเสาเข็มแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ งานเสาเข็มก็ได้ดำเนินการมาถึงตรงบริเวณที่รถอุปกรณ์ทำงานกำลังดำเนินการกันอยู่นะครับทุกท่าน ต้องมารอดูกันนะครับว่าตรงบริเวณจุดนี้จะมีคานเสาคู่ทั้งหมดกี่จุดนะครับ หรือว่าจะเป็นเสาเดี่ยวข้ามเส้นทางรถไฟทางไกลแบบนี้มาเลยนะครับ บรรยากาศของงานเสาเข็มล่าสุดนะครับ ก่อนถึงตรงบริเวณสะพานเกือกม้าที่จะถึงสถานีปางอโศกนะครับ ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาบนสะพานเกือกม้าก่อนที่จะถึงสถานีปางอโศกแล้วนะครับ สภาพพื้นที่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการงานขุดเจาะเสาเข็ม แล้วก็ดำเนินการขุดหลุมเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำฐาน footing ต่อไปนะครับทุกท่าน ตรงจุดนี้นะครับเสาตอม่อไม่น่าจะสูงมากนักนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องลอดใต้แนวของสะพานเกือกม้าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน โดยเส้นทางยกระดับนะครับ คาดว่าจะเริ่มต้นตรงบริเวณตู้ไฟตรงนี้แหละครับทุกท่าน แล้วค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน ลอดใต้ตัวสะพานเกือกม้าข้างหน้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนข้างไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแนวเส้นทางรถไฟทางไกลนะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปที่หมู่บ้านลงกุลีต่อไปนะครับทุกท่าน ช่วงก่อนถึงสะพานเกือกม้านะครับ เริ่มต้นจากตู้ไฟมายังไม่ได้ดำเนินการขุดเจาะเสาเข็มนะครับทุกท่าน มีแค่ช่วงที่เลยตัวสะพานเกือกม้าตรงนี้ไปนะครับ ถึงมีการดำเนินการงานเสาเข็มนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยขุดหลุมเตรียมพร้อมที่จะทำฐาน footing แล้วนะครับ บางส่วนนะครับ เนี่ยครับทุกท่านตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาก็ทยอยขุดหลุมเตรียมพร้อมที่จะทำ ฐาน footing แล้วนะครับสำหรับบริเวณจุดนี้นะครับทุกท่านก็ขุดมาได้ประมาณ 2-3 หลุมด้วยกันนะครับทุกท่าน ผมก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าพื้นที่มาดูได้ใกล้สุดก็แค่ประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับช่วงจากบันไดม้านะครับมาจนถึงปางอโศกนะครับตอนนี้ก็มีการดำเนินการประมาณนี้นะครับทุกท่านนี่ก็จะเป็นความคืบหน้าอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็สำหรับสัญญาที่3-1ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับความคืบหน้ารวมล่าสุดก็น่าจะประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับตัวสัญญานี้นะครับทุกท่าน สะพานเกือกม้าตรงนี้นะครับถ้ามาดูหน้างานจริงๆค่อนข้างที่จะสูงค่อนข้างมากเลยนะครับทุกท่าน เส้นทางยกระดับนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับเส้นทางระดับดินนะครับที่ได้ทำการก่อสร้างเสร็จไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับของสัญญาที่ 1-1 นะครับที่ก่อสร้างเป็นระยะทางทั้งหมด 3.5 กิโลเมตรนะครับที่อยู่เลยสถานีปางอโศกไปเล็กน้อยนะครับหลังจากนี้นะครับพอตรงบริเวณจุดนี้ก่อสร้างเสร็จก็จะ ดำเนินการก่อสร้างเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับทุกท่านแล้วหลังจากนั้นนะครับสุดท้ายนะครับผู้รับเหมาสัญญาที่ 3-1 ก็จะได้ทำการไปติดตั้งรั้วให้สัญญาที่ 1-1 ด้วยนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับความคืบหน้าช่วงต้นเดือนมิถุนายนของตัวสัญญาที่ 3-1 ในช่วงนี้นะครับทุกท่าน โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ